สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามคิมหรือพี่ซันเดย์นะคะ มาที่สวนป่าไผ่หรือว่า Ahopsan Forest นะคะ ที่ตามรอยดราม่า เรื่อง The King หรือว่า The King Eternal Monarch นะคะ
บ๊ายบาย
ก็เหมือนกับเดินออกกำลังกายมานะคะ ขึ้นเขามาเรื่อยๆ ก็ไม่สูงมากค่ะ เดินมาเรื่อยๆ แต่ก็ สูงก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เด็กๆ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ถึงยอดสุดเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นที่ถ่ายตอนที่พระเอกมินโฮข้ามไปข้ามมาระหว่างอดีตกับอนาคตเพื่อมาหานางเอกนะคะ ต่อคิวถ่ายรูปกันเลยทีเดียว ดราม่าหลายเรื่องนะคะที่ดังๆแล้วก็มาถ่ายทำที่สวนป่าไผ่อันนี้นะคะ ลื่นค่ะ แล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนมาก เดินขึ้นเขามาง่ายๆนะคะ ไกลจากปูซานไม่มากนะคะ ประมาณ 40 นาที search ทาง Naver ได้เลยค่ะ Ahopsan Forest เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาตามรอยดราม่ากันนะคะ ค่าเข้าประมาณคนละ 5,000 วอนนะคะ
Good luck Good luck Teddy but where the ชิงเลวานะ
มาดามก็เก็บภาพ เต็มไปหมดเลยค่ะ พระเอกลีมินโฮกับคิมโกอึนของเรา ร่มรื่นมากค่ะ มากับเด็กๆก็บ่นเหนื่อยกันไปตามๆกัน แต่ก็อากาศดีนะคะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
เด้